ตอนนี้หัวรถจักรนะครับ ดี ดี ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ทำขบวนบรรทุกหินนะครับ โดยมี แอล ที ขีดศูนย์สองนะห้อยท้ายมานะครับ ขนาดบรรทุกนะครับ แต่ละคันนะครับ สี่สิบสอง ตันนะครับ น้ำหนักตัวรถรถแต่ละคันนะครับ ก็อยู่ที่ สิบแปด ตันนะครับ ช่วงที่ยังไม่ได้ ใส่หินนะครับ นี่ฮะก็วิ่งอยู่ในย่านนี้นะครับ เพราะว่าขบวนเจ้าดีดีห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยก็ ทำการโรยหินนะครับ วันนี้น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าปรับกันมา สี่ห้า เที่ยวแล้วนะฮะ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ